คือแปลงร่างแล้วเรา
เอ็นขยายอะเนี่ย
ไปถึงอนาถา meeting นะครับ ในการครบรอบ 9 ปีอนาถาแล้วครับ ครบ 9 ปีแล้วนะพี่อุ๋ยอย่ามาทำเรื่องของตัวเองดีกว่าพี่ ครับ
พูดเป็นเล่นไปจริงเหรอ9 ปีแล้ว
9 ปีแล้วนะครับอนาถา
จริงเหรอ
ครับ9ปี
ไอ้เหี้ยนี่นับตั้งแต่เราอยู่ปีหนึ่งกันเลยใช่ไหม
ใช่ปีหนึ่งยัง
ปีหนึ่งที่เราร่วมออกทริปกันแรกๆ
ยังมาแบบควายโบ้กันอยู่เลยตอนนั้น
เลยนะ
เล่าประวัติอนาถาให้ฟังหน่อยค่ะอยากรู้รวมตัวกันได้ยังไง5
เล่าประวัติ
คน 6 คนเนี่ย
ก็
เริ่มจากใครฮะ
เริ่ม
เริ่มมาทีหลังไม่ใช่เหรอ
จาก ไม่ทีหลังก็อยู่กับมาก่อนเลย
จริง
ครับ แล้วมันเริ่มจากที่
จริงๆอะต้องถามเป๊กดิเป๊กเป็นรุ่นแรก
ใช่ชวนเข้าไปที่ไอ
ทริปแรกทริปอะไร
ภูกระดึง แล้วผมไม่กล้าขึ้น เพราะว่าผมมาจากต่างจังหวัดยังเหลือๆหลาๆอยู่ก็ยังไม่กล้าขึ้น
ยังโง่อยู่ว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ แล้วมันก็เลยบอกว่า
บ้านนอกว่างั้นเถอะ
ถ้าไม่ไปภูกระดึง
ไอ้ซอกกลาวเอ้ย
เก้า
เพราะตอนไปภูกระดึงมีอีเป๊ก มีไอ้กวาง
อีกรอบนึง
อะไรสักคนหนึ่งอะ
ใช่อีกรอบนึงอันนั้นรอบหลัง
แล้วไปทีหลัง ใครไปทีหลัง
ภูกระดึง
เอามีถกเถียงกันขึ้นมา
อ่ะอย่าเพิ่งถกเถียงอ่ะเรา
ก็ให้อีเป๊กไป
ไม่ต้อง
อย่าเพิ่งขัดคอครับอย่าเพิ่งขัดคอครับ เดี๋ยวคอมันไม่คล่อง
ก็เลยปฏิเสธไปไม่ยอมไปอนาถา ก็พอมาถึงง่ายๆหน่อย ชวนไปที่น้ำตกโหอิโดะก็เลยไป แล้วเฮียเป๊กเสือกแม่งเอ็นเข่าฉีกทำเฮียอะไรไม่ได้เลย แล้วมึงเสือกโทรตามกูกูจะพาพิชิตยอดน้ำตกแล้วกลัวความสูงไม่กล้าไปก็เลยไป
ไม่กล้าไปก็เลยไป
ไม่กล้าไปแต่ก็ต้องไป
ใช่ก็ยัง
เมาแล้วข้าวเหนียวเหรอเฮ้ยเมาแล้วข้าวเหนียวเหรอ
แต่ครูภาษาไทยอยู่ข้างหลัง
ครับ ก็ยังไม่ได้ยังไม่เป็นอนาถานะยังไม่ขึ้นอะไร จนมาถึงทริปที่ไปพะเนินทุ่ง
ลิ้นชา
ไปกันเล่นๆไม่ได้อะไร แล้วแค่ไปทอดเฟรนช์ฟรายกับอะไรวะ
ทำสเต็กไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่พี่เฟรนช์ฟรายกับไส้กรอกอะไรเงี้ย แล้วไปทอดอยู่ริมทางถ่ายรูปวิวกันก่อนถึงไอ้แคมป์สนอะไรไอ้แคมป์พะเนินทุ่งอะไรเขาน่ะ แล้วหัวหน้าแก๊งก็พูดออกมาว่า เนี่ยเรามากันแบบอนาถาเลยเนี่ยเฮ้ยก็เลยสะดุดมาจากการเฟรนช์ฟรายที่ว่าแค่ทอดเฟรนช์ฟรายกินมันก็เลยมาแปลงพี่ยักษ์ครับพี่ปุ๊ของผมเอง
ชอบพูด
ครับอยู่ดีเขาหลุดออกมายังไงบอกอนาถา อยู่ดีๆมันลอยออกมาบอกเอ้ยอนาถาแม่งกินเฟรนช์ฟรายแล้วเนี่ยกินไส้กรอกอะไรเงี้ย
เสริมแก้ม
ก็เลยไม่เปลี่ยนก็เลยแบบครับ
เบียร์ไม่สบายอยู่ไม่ใช่เหรอ
ที่ไหนที่ไหน
คนอื่นเขา
พะเนินทุ่งไงที่โดนแซวกันกินกันแบบโอ้โห
เบียร์ไม่กินแล้วไม่เหรอ
ไม่กินแล้วพี่กินไม่ได้แล้ว เดี๋ยวตับพังวันตาใครอ่ะปิ่นนะปิ่นแล้วไงต่อ
ไม่ปิดแล้วค่ะ ต้องผ่านปิ่นไปแล้ว
เขาบอกกินหมดต้องกินต่อด้วย
จะบ้าเหรอ
ก็เลยใช้ชื่อนั้นตลอดมาว่าอนาถาอนาถาก็จะไปกันตั้งแต่ เชียงใหม่4 วัน 3 คืนคนละ500จนตอนนี้ก็เหมือนเดิมครับ
ยังไม่ได้
ไม่ได้พัฒนาขึ้นหรือเลวลงอะไรก็เหมือนเดิม อุปกรณ์มีเพื่อเอาไว้คุยอะไรเงี้ย
เฮ้ยเหล้า
มีไฟชงไฟเช็คก็เหมือนเดิมก็ไม่ได้ใช้ครับ
กินดิ
ก็ยังนอนกะเลียกะลาดเหมือนเดิม ตีนจุ่มน้ำเลียน้ำอยู่นั้นอ่ะ
กินดิ
จะกี่ปีกี่ชาติก็ไล่มาเรื่อยๆก็
คนละขวด
ก็เป็นแนวความ
แล้วทำได้ไงว่าไป4 วัน 3 คืน3 5
บอกมันดิตอนที่ยัง
ตอนนั้นยังเป็นนักศึกษาอยู่
ตอนที่ยังไม่สบาย
คนหรือทุกคน
มันดวนมาแล้ว
แต่ก็ยังหล่อจน 9 ปีมาก็ยังหล่อค้างสต็อกแบบเนี้ยจริงความหล่อว่าค้างสต็อกก็คือหล่อแบบสต็อกได้เลยอะ
สรุปคือหล่อแบบขายไม่ออก
ไม่หล่อแบบบูดบูด
ก็มันค้างสต็อกไง
คือหล่อหล่อแบบค้าง
บอกว่าหล่อแบบบูดบูดอ่ะ มันขาดหล่อ
พี่อย่ามาหลงรักผมนะ
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
ชุดคลิปที่ผมจะต้องมานั่งเคลียร์มานั่งชี้แจงอะไรเรื่องความ